กินข้าว สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพ้อกับตุ๊กตุ๊ก pokpak Channel อีกแล้วจ้า มาจ้ามื้อนี้จะพามากินข้าวแล้วจ้าเด้อฮ้อนๆหลังจากไปเฮ็ดงานมาแล้วก็บ่ไปแล้วเด้อจ้า วันจันทร์ถึงจะไปอีก มื้อนี้ก็จะมีนี่ละจ้า ง่ายๆ แบบอยู่ในตู้เย็นเลย มีอิหยังกะกินไปก่อนจ้า เดี๋ยวก็จะไป มาเลยนะจ้าเนาะ เฮ็ดงานบ้านอันเพิ่งเสร็จจ้า เฮ็ดกับข้าวเพิ่งเสร็จ นี่แก่วจ้า แก่วมะเขือยาว กับลวกผัก เมื่อวานไปเฮ็ดงานเมื่อยเลย เมื่อยคัก เลิกงานมานอนแหมจ้ะ ว่าสิมาเบิ่งคลิปเบิ่งหยัง <laughs> เมื่อยหลาย ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อ ใส่แล้วล่ะ อร่อย กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียว เอิ้นก็บ่มาจักเทื่อ อันฝากช่องลูกสาวแหน่เด้อจ้าเด้อ ลูกสาวก็เฮ็ดคลิปคือกัน เฮ็ดยูทูบคือกัน เพิ่นอยากมีช่องเป็นของเจ้าของแหมจ้า ฟ้าใสใจ pokpak Channel จ้า เพิ่นว่า แม่ฝากช่องให้หนูนะ เผ็ดมากๆ ตายแล้ว บ่ได้ใส่ปลาร้าเลยจ้ะ ใส่แต่น้ำปลา ขากล้องหักแหมจ้ะ ได้ใส่เอานั่นอันนี้มาผสมผสานกันเอา ขากล้องบอกว่า ไม่อยากถ่ายยูทูบละ เบื่อ ก็เลยหัก สิบ่ได้ซื้อใหม่หรือบ่จ้ะ มาแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินนำเด้อ กินบ่หมดนั่นน่ะ มีแต่แจ่วกับลวกผักกับต้มไข่ พากันสำบายดีเนาะจ้ะเนาะ วันเสาร์ กันไปเที่ยวไสกันเนาะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วๆ นี่ก็จะเข้ายูทูบ เข้าเบิ่งเพื่อนๆ แล้วจ้ะ ชีวิตช่วงนี้บ่ได้ไปไส ไปแต่ยูทูบ อยากไปเที่ยวไส ไปในยูทูบเลยจ้ะ เพื่อนๆ พากันไปเที่ยว เฮาก็คือจั่งได้ไปเที่ยวนำแหละ เราก็อยู่บ้าน ก็เหมือนว่าเราไปเที่ยว เพิ่นไปเที่ยวประเทศนอกงามๆ เฮาก็เห็นนำเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปเที่ยวไส เฮาก็มากินข้าวให้เพิ่นเบิ่งจ้ะ กินไปกินมา 4 นาทีละ อันตุ๊กตุ๊ก ป๊อกแป๊กก็มาขอทักทายพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิรำคาญ ว่าคันมันยาวเกินไป คันมันสั้นเกินไปก็สิคิดฮอดกัน ก็ขอขอบคุณมากๆ นะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ด้านล่างนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย